ดีจ้า ครูน้อย หนึ่งศูนย์หนึ่งจ้ามื้อนี้วันสงกรานต์น้องเพลงบ่ได้ไปเล่นไสน้องเพลงเล่นอยู่บ้านเจ้าของ เอายิงหน่อยยิงหน่อยยิงพี่แพรหน่อย ปิ๊บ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  เล่นน้ำตอน หัวค่ำ <laughs> น้องเพลง ป้าน้องเพลงเล่นโดนแล้วป้าน้องเพลงไปอาบน้ำป้า <laughs> น้องเพลงบ่คืนบ่ ตอบก่อน โอ้บ่บ่คืน กำลังเว้าเป็น กำลังฝึกพูดปฏิเสธป้าน้องเพลงพอแล้ว พ่อบ่
ไม่ อ่าพี่น้อง
บ่บ่ว่าพาน้องนอนน้องก็สินอนดีๆน้องสิไปหูบ่ว่าน้ำบ่น้ำ น้องเพลงใส่ห่วงยางไหม
บ่ใส่บ่เลย
ใส่ห่วงยางเออเออเออห่วงยางดื้อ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 
อยู่ในน้ำมันอุ่นอยู่แล้วขึ้นไปถึงถึงอยู่จันอยู่
เอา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 ปลาผ้าน้องพ่อละล่ะปะมันโดนเหรอ
พี่ไปก่อนนะ
ไอ้มันอันนี้เสียงเสียงมันเสียง
อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุนเดิน
มืออย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวมืออื่นเดี๋ยวครับ มันมันลงไปเขาแม่ก็จะโอ้เดี๋ยวป้าอย่าง
ไปหามาแต่ไสครับปลาคอใหญ่เนี่ย
สระถ่ายบ้านครับ
ฮะ
สระอยู่สายหน้าครับ
จับเองตีให้ผู้อื่นจับให้
ปืนจับครับ ผมย่างอย่างเดียว
น้องเพลงจะกินปลาเผาบ่น้องเพลง น้องเพลงอยากกินปลาเผาแล้วนะอาบน้ำละ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับก่อน
ครับผมโอ้เก่งมากเลย
อันนี้เจ้าของช่องมาแล้ว
เจ้าของช่องนะเนี่ย
เจ้าของช่องนะนี่นะนี่พระเอกนะนี่นะ
คนที่ทำกับเธอเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหา กุหลาบละเด้อ
เต้นนะ เออ เออ วาลมวา เออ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 
เฮ้ยกูมันเจ็บว่ะ
เย็ดขาเย็ดขา เอาหมุนหมุนเย็ดขาเย็ดขาเย็ดขาแต่ก็หมุน หมุน
เตะขา
ตอนวิธีกอดกอดอยากว่าอยากร้องอยากคุณอยากรอมาขอไปเป็นคู่ซักอยากรู้กับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวมาบอกที่มาหาเที่ยวมาเล่นบักเดียวกันมากัน
บายบายด้วยบายบาย
มาเล่นบักสวนที่นา
เออ
โอ้นะ
เออ เออเออเออ
อยากลองอยากคุณอยากรอมาขอไปเป็นคู่ซัก
ไปละขึ้นบันไดขึ้นลงขึ้นลง
เป็นหยัง
ขึ้นบันไดเงื่อนเพิ่นพุ่นติ ขึ้นลงขึ้นลงเอาเอามาเบิ่งแน่นั่น ยากินข้าวแซ่บเพิ่นน่ะ เดี๋ยว กินเอาปลาจ้า
แซ่บบ่พอ
แซ่บแซ่บแซ่บเอาปลา
น้องเพลงก็แซ่บบ่น้องเพลง
เพลงแซ่บบ่ครับ
น้องเพลงก็แซ่บครับ กินทั้งเบิ่งกัน
น้องน้องตาลแซ่บบ่ครับ
ครับของแม่เขา
สุดล่ำเลยครับ แซ่บ
แซ่บครับเพิ่นว่า
สุดยอด
อันนี้ที่เด็ดนะครับเนี่ย ตัวเบลเลอร์เลยโลกว่า
แม่เขา ตา เขาจะยุสยอง
กินแต่เหล้าเมาจนตาลายเป็นสาวเดินไกลไม่สนใจเท่า มาพ่อสำนีไม่ลงโซ่เพื่อนเขา สาวเบาๆยังเป็นหาวันแนวใด ทำไรผมดีบ่น้องให้มา เป็นอย่างบ่อยาก บ่อยาก
บ่ต้องไปกวาดดอก
เรียงย่ายจอบร้านเตี่ย
มาแล้วมา
เติมน้ำมัน
น้องเพลง เอาเขาก็ได้แล้วเอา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  เอาเขาได้ น้องเพลงสีนอนแล้วไปนอนไป
ขอใส่เด้อใส่เด้อ
ใส่ใหญ่ครับ
ปลา
สุดยอด
ตัวใหญ่เถี่ย ของแท้เลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฝากหมอลำยินดีให้พี่น้องสุขคนครับผม
ใส่ปลา
ปลาคอใหญ่
วันสื่อโฮเซลแล้วกันครับ
สองกิโล
ผู้ใดถ่ายรูปเซลฟี่ขึ้นมาเลยเด้อพี่น้องครับ
ปลาคอใหญ่สองกิโล
นักร้องประท่านได้ว่างถ่ายให้ปานใด
เลย
โอเคดีแท้
ดูใจไอ้บ่าวหมอลำไปบ่ลามาไปสารโนกับพี่ไปน้ำกันกับหมอลำยินดี้
โอ ย
ยินดีโอ้ยินดียินดี
เต็มเลย
ยินดีโอ้ยินดียินดีสิมาพอแล้วก็แม่นกาวกาว
เต็มพระเขาเลย ว่าน้ำจิ้มเลยที่ตา
เดินตามหมอลำเมืองไทยสาม
เอาในมันอีกวันนี้แม่นบ่
เออเอาไปนะ
เอาไปเอาในมันนะ
ก็จะแฟนกลับเดี๋ยว
จ้า กินปลาเผาอิ่มแล้ว กะสิเขาเมื่อ เขาเมื่ออุทุมพร สามทุ่ม
เจ้าคุมล่ะ
อีกจักสามทุ่มครึ่งกะสิเมื่อจ้า
เบิร์น
เมื่อบ้านน้องเพลง
เบอร์สิไปโรยเอ็ดต่ออีก
มื้ออื่นก็สิไปสงกระดู พ่อกับแม่อยู่ ร้อยเอ็ดจ้า
เนี่ย
ส้มโชกุน
เอาขอได้หน่อยหน่อย
ฮะ
แม่นแม่นแม่
บ่ได้จากท็อปดอกยังวะถ้าท็อปได้กิน
มองมองมองมา
มังคุดบักมังคุดยังกลืนเนาะในเนาะ แน่นอน
บอกอีหยังก็
สิค่าให้ดอกจักสองสามใน แม่อ้ำ
เนี่ยเขา
ไปหดอันนั้นให้ได้
เขาเอิ้นอิหยังเชื่อม อิหยังที่ว่าเขาตากแห้งแห้งที่หยังอินทผลัม
บักไฟอีกก่อน
แม่ท็อปกินไม่ได้ท็อปอาบน้ำแปรงฟันขมปิดเลย
ของแท้เลย
แย่ละ
มันส่งมามันระแบง
ไป ที่แรกมันเท่าไดก็บ่ย่านบ่อิ่ม
ใจไว้เด้อบ่ใจแล้วน้องเดียวบอก
อย่างก็ยีแล้วกำลังหิวเนาะ
ให้รอคำมาเจ้าให้เจ้าให้รักทักไอ้บ้างก็บอกแน่นะสาวเป็นแฟนกันน้องไปเป็น
อ่ากำลังหิว
กินไปกินมามันอังกันมาเรื่อยก็อยู่
ยอมรับสาบานสารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอาการ ใจลุ่มล้นมันล้นอยู่ทุกวัน
บักหมียับออกหมี
น้ำหมี
ได้ยินว่ารักกัน
ยับออกหมี
ออกไป
ฝันร่วมกันสองเรา
ออกไป
ออกหมีก็อยากไม่กินน้ำข้น
เอาสาว ใจทาดน
ตำส้มก็แซ่บ
ใจเข้าข้างเจ้าของ
ฮะ
หัวใจให้ไปไปเพื่อสำรอง
ปลาเผาก็แซ่บ จ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า บ๊ายบาย
กันก็บอกกันเด้อลา กัน
หน้าจ้า
ตาเธอบอกละไปบอกค่อยๆข้างหูก็ได้เด้อลาพี่สิรอบอกสาวละบอกให้สาวบอกสาวละบอกให้สาว หัวใจมันรอ แต่คำ